สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้เอาเป็น บรรยากาศของที่พักที่เมือง beppu นะครับ คืนแรกนะครับ เป็นโรงแรมค่อนข้างที่จะ หรูหราอยู่นะครับ โรงแรม 4 ดาวนะครับ เอาบรรยากาศของที่พักนะครับ อยู่ริมอ่าว beppu นะครับ มองไปก็จะเห็น ใบเมเปิลสีแดงๆนะครับ ในทุ่ง ในสนามหญ้าหน้าโรงแรมเขานะครับ เป็นด้านหลังของโรงแรมนะครับ จะติดกับ อ่าว beppu นะครับ ตอนเช้าๆได้ดูเมเปิลสีแดงนี่ ก็สวยมากเลยนะครับ บรรยากาศที่ beppu ประเทศญี่ปุ่นนี้นะครับ เมืองฟุกุโอกะนะครับ เก็บบรรยากาศไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ว่าครั้งหนึ่งเราได้มาเยือน beppu นะครับ ที่ฟุกุโอกะแห่งนี้นะครับ แสงแดดอ่อนๆนะครับ ยามเช้านะครับ ก็มาเดิน ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไว้นะครับ เผื่อเอามาฝากเพื่อนๆนะครับ ทริปนี้เป็นทริปฟุกุโอกะนะครับ แล้วก็ beppu แล้วก็ไปดู เมื่อวานนี้ไปดูภูเขาไฟอาโซะนะครับ เป็นทุ่งหญ้านะครับ มองไปก็จะเห็นอ่าว beppu นะครับ แล้วก็มีน้ำสวยงามมากเลยนะครับ ยามเช้านะครับ ถ้ามองจากหน้าต่างข้างบนเนี่ยก็จะเห็น เวิ้งน้ำที่กว้างใหญ่นะครับ แล้วก็เห็น เป็นเหมือนกับอ่าวนะครับ สวยงามเหมือนกันนะครับ โรงแรมนี้เขามีออนเซ็นด้วยนะครับ ขอบอกว่าทริปนี้ก็ไม่พลาดที่จะไปออนเซ็นนะครับ
โอเคเดี๋ยวไป
มาญี่ปุ่นต้องไปออนเซ็นนะครับ ถ้าไม่ไปออนเซ็นก็ไม่ถึงญี่ปุ่นนะครับ ที่โรงแรมนี้เขามีออนเซ็นให้ด้วยนะครับ บรรยากาศงดงามนะครับ
ใช้ได้เลยครับเฮีย
พาเพื่อนๆมาดู มารับประทานอาหารเช้ากันนะครับ เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ ยังไงก็ ดูบรรยากาศของห้องอาหารเขานะครับ เป็นแบบบุฟเฟ่ต์น่ารักน่ารักนะครับ อาหารก็หลากหลายมากเลยนะครับ ก็เชิญชมบรรยากาศ โดยทั่วไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอและก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ทุกการกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับ
กาแฟดำก็ได้ปะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้ำมะพร้าว
No photo, no photo.
ใช้ได้เลยครับเบียร์ กาแฟดำก็ได้ปะ
สวัสดีครับ น้ำมะพร้าว
No photo, no photo.